ไม้สักนี่45 ปีขึ้นไปครับ นี่ครับลวดลายไม้สวยมากครับ ฝีมือปานีตครับ มั่นคงแข็งแรงครับรับรองครับเข้าเดยลงสลักอย่างดีครับ เราเน้นคุณภาพและก็เน้นความแข็งแรงครับ สวยงามครับ เป็น โต๊ะที่ลูกค้าสั่งทำครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากสั่งทำก็สั่งทำได้ครับ เพราะว่าสินค้าเราไม่ได้ทำมาเสนอขายนะครับ หรือมาจำหน่ายครับ ที่ถ่ายคลิปให้ชมเห็นของลูกค้าเสร็จสวยดีก็มานำมาให้เพื่อนๆชมครับ โรงงานต้นสักรับสั่งทำอย่างเดียวครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับ ไม่มีสต็อกของครับ สั่งทำเสร็จก็ส่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าดิบนะครับ ดิบก็คือไม่ได้ทาสีครับ หรือเป็นสินค้าทาสีแบบนี้ครับ ลูกค้าสั่งมาก็เสร็จก็ส่งเลยครับ ไม่มีสต็อกหน้าร้าน